Talk.
ทั้งหมดพร้อมกันมา
Play.
Play.
ยาวไปยาว ไป
Play and learn. Learn.
And learn.
Learn.
And learn. Talk.
Talk. คิดเพลิน
Learn.
And play.
Talk.
Talk.
อ๋อ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะ คุณอยู่กับ Podcast Face to Face ในรายการ คิดเพลิน Learn and Play Talk ฟังง่ายได้สาระนั่นเองค่ะ และแน่นอนค่ะทุกวันจันทร์ถึงอาทิตย์เวลา 4 ทุ่มตรงแบบนี้นะคะ ก็จะมาร่วมพูดคุยกันในหัวข้อประเด็นต่างๆ และทุกวันพฤหัสแบบนี้ค่ะ ก็จะได้มาพบกับบีเบลซึ่งจะมาเป็น host นะคะ และ co-host ในวันนี้ขอยินดีต้อนรับพี่จิว จิวเวอรี่ค่ะ สวัสดีค่ะคุณแม่ สวัสดีนะคะ ค่ะ แล้ววันนี้นะคะเราจะมา
จ้า
ร่วมพูดคุยกันในหัวข้ออะไรอยู่ใต้แมสของเรานั่นเองค่ะ และก่อนอื่นเลยนะคะ ก่อนที่เราจะไปร่วมพูดคุยกันน่ะ ก็อย่าลืมติดตามรายการ คิดเพลิน Learn and Play Talk กันด้วยนะคะ ทางเพจ Facebook และช่องทาง YouTube นะคะ ของ The State Time นั่นเองค่ะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ คุณแม่ ค่ะวันนี้ค่ะ เราจะมาพูดคุยกันในหัวข้ออะไรอยู่ใต้แมสค่ะพี่จิวคุณแม่ก็คือพร้อมมากมาเต็มมาก ดูจาก feeling แล้ว
อ่ะตกลงเราจะอยู่ใต้แมสใช่ไหมตกลงเราจะอยู่ใต้แมสใช่ไหม
ใช่ ใช่อะไรอยู่ใต้แมสแม่
โอเควัน นี้ที่ใส่แมสมาก็คือตามหัวข้อไงว่าอะไรอยู่ใต้แมสแต่ว่าเดี๋ยวตอนนี้เราอยู่คนเดียวใช่ไหมเพราะฉะนั้นเดี๋ยวขออนุญาตถอดแมสก่อนละกัน
ใช่ ถอดใช่ค่ะ
จะได้รู้ว่าอะไรอยู่ใต้แมสใช่ไหมอะไรอยู่ใต้แมสห้าสี่สามสอง
ความสวยค่ะ
ความงามนั่นเอง
ความสวยความงามค่ะคุณแม่
<laughs>
เราก็คือจะอวยกันเองชมกันเองเลย ไม่มีคนชมมันก็ชมกันเองเลยนะคะ
เป็นไงจ๊ะสบายดีไหมสบายดีไหม
ณจุดนี้นะคะ อะไรนะคะ
สบายดีไหม สบายดีไหมจ๊ะ
สบายดีค่ะ แต่ว่าถึงแม้จะ เงินในกระเป๋าอาจจะหายเบาบางไปบ้างก็ยังโอเคอยู่ค่ะ ถือว่ายังพอใช้ชีวิตได้นะคะ ช่วงนี้
โอเค
แล้วคุณแม่สบายดีไหมคะ
โอเค สบายดีจ้าเอางี้ไหมเมื่อกี้ ถ้าเราเปลี่ยนหัวข้ออะไรอยู่ใต้แมสเราเปลี่ยนเป็นอะไรอยู่ในกระเป๋าตังค์ดีไหม
กระเป๋าตังค์ไม่ค่อยเหลืออะไรแล้วนะคะ คุณแม่ดูคงไม่ค่อยมีเรื่องอะไรให้คุยสักเท่าไหร่ค่ะ ถ้าเป็นอะไรอยู่ในกระเป๋าตังค์นะคะ
โอเคงั้นมาที่อะไรอยู่ใต้แมสมันเป็นยังไงจ้ามันเป็นยังไงอะไรอยู่ใต้แมส
คือเรื่องของเรื่องเนี่ยหนูมีความรู้สึกว่า ก่อนที่จะมีสถานการณ์ของโควิด -19 เนี่ย เราก็ใส่หน้ากากเข้าหากันอยู่แล้วบ้างในบางคน และบางคนก็ใส่หน้ากากเข้าหาเรา
อืม
เราจึงมีความรู้สึกว่า เมื่อก่อนขนาดยังไม่มีแมสเนี่ยเรายังทายนิสัยทายความรู้สึกกับคนที่เข้ามาหาเราเนี่ยได้ยากเลย เรายังไม่รู้เลยว่าคนไหนจริงใจไม่จริงใจกับเราหรือคิดอะไรยังไงกับเรา และพอมีแมสมาเนี่ยค่ะคุณแม่ มันปิดเราไว้ครึ่งหน้าค่ะคุณแม่ เราเลยมีความรู้สึกว่าแล้วเราจะไปเดาออกได้ไงมันยิ่งยากขึ้นไปอีก คุณแม่เคยมีประสบการณ์ส่วนตัวในการแบบว่า
อืม
มีคนใส่หน้ากากเข้าหาคุณแม่บ้างไหมคะ
ใส่หน้ากากเข้าหาไหมก็
ใช
เรีย่กว่าจริงๆมันตรงกับเขาเรียกว่าอะไรล่ะมันตรงกับสุภาษิตไทยหลายๆหลายๆข้ออย่างเช่นน้ำนิ่งไหลลึกหรือปากหวานก้นเปรี้ยวถูกไหมรู้หน้าไม่รู้ใจ
ถูกค่ะ
อะไรแบบเนี้ย
ถูกค่ะ
ประมาณนั้นใช่ไหมเรากำลังจะบอกว่าเวลาที่เราเจอกันเนี่ยเราเห็นแต่หน้าตาใช่ไหมแต่เราไม่รู้ว่าเบื้องลึกเบื้องหลังเนี่ยในใจความคิดของเขาเป็นยังไงถูกไหม
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ประมาณนั้นถูกไหมถูกไหมถ้าเกิดว่าเราเนี่ย
ถูกถูกค่ะ
มีประสบการณ์ส่วนใหญ่มันจะขึ้นประสบการณ์จากการทำงานมากกว่าประสบการณ์จากการทำงานเราจะได้เจอคนเยอะแยะมากมายมันอาจจะไม่ได้เจอคนเยอะเหมือนตอนอยู่ในห้องเรียนเพราะว่าห้องเรียนอาจจะไปเจอแค่
อืมอืม
30-40คนเนาะอันนั้นประมาณนั้นแต่ว่าถ้าเราออกไปอยู่สังคมภายนอกเนี่ยเราได้เพื่อนร่วมงานจะได้เจอกับอีกสังคมเยอะแยะมากมายเลยเราติดต่อองค์กรอีกคนเป็นร้อยเป็นพันอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะได้เจอคนหลากหลายมากขึ้นทีเนี้ยมันก็จะมีเรื่องของหนึ่งเวลาการติดต่อสื่อสารปุ๊บเราเห็นแต่หน้าแต่มันก็จะมีเรื่องของ
ค่ะ
การได้การเสียเรื่องของผลประโยชน์เรื่องของรายรับรายจ่ายเรื่อง
อ๋อ คุณแม่พูดมาการได้การเสียหนูตกใจเลยนะคะหนูคิดเป็นเรื่องอื่นไปทันทีเลยค่ะคุณแม่
<laughs> ในเรื่องของ การค้าขายการติดต่อเจรจามันก็ต้องมีแลกเปลี่ยนถูกไหมมีได้มาเสียไปแบบเนี้ยเพราะฉะนั้นมันก็อาจจะทำให้
อ๋อ โอเคค่ะ
ลักษณะบางคนเนี่ย มีการติดต่อสื่อสารซึ่งเราเห็นแต่ภาพเบื้องหน้าแต่จริงข้างหลังหรือข้างในเนี่ยเขาจะมีวัตถุประสงค์อีกอย่างหนึ่งอันนี้คือส่วนใหญ่ในที่ทำงานเนาะที่ทำงานหรือว่าในการติดต่อสื่อสารเรื่องการทำงานซะมากกว่า แต่ถ้าจะเอาแบบ
ค่ะ
ในละครเลยเนี่ยก็คงยังไม่ค่อยเจอหรอกแบบนางร้ายในละครอะไรแบบเนี้ย เคยเจอไหมเคยเจอ
แบบเบ้หน้าเบ้ตาเบ้ปากสุดชีวิตอะไรอย่างนี้ยังไม่เคยเจอใช่ไหมคะ เออเบ้ใส่กล้องจิกหนึ่งเบ้หนึ่งมีใครสู้ไหมคะคุณผู้ชมมีใครสู้ได้คอมเมนต์มาด้านล่างนะคะเดี๋ยวเราจะเปิดโหวตกัน <laughs> มาแล้วอย่างในชีวิตจริงเนี่ยพอเริ่มมีแมสเข้ามาในชีวิตแล้วคุณแม่ พอมีแมสมาเคยเผลอเบ้ปากบ้างไหมคะในบางครั้ง
โอ้ยไม่มีไม่มีสิไม่มีไม่มีเพราะว่าเป็นคนใจดีมาตลอด
ไม่มีใช่ไหมไม่มีเลย
<laughs>
<laughs>
แล้วเป็นคนจิตใจงามเป็นคนจิตใจงาม
แซบอยู่ คนดีสังเกตได้จากธีมเสื้อผ้าในวันนี้
บอกเลย ปกติ ปกติไม่ได้ใส่หมวกนะจ๊ะ
อ๋อเหรอคะ
ปกติใส่มงปกติใส่มงจ้ะ
อ๋อมีกี่โมงคะแม่ เราต้องถามก่อนว่ามีกี่โมง
18 <laughs>
อ่า
บ้าเหรอ
เราความว่าหมดเลย อ่ะ
<laughs>
ส่วนตัวหนูนะหนูอะเคย อ่ะมันก็มีบ้างเพราะว่าเราแบบค่อนข้างที่จะทำงานหลากหลายส่วนมากก็จะมีแต่เรื่องของการทำงานทั้งนั้นแหละเออเพราะว่าเราเจอคนที่แบบเจอคนใหม่ตลอด
เอาเล่ามาซิว่ามา
แล้วก็ปกติแล้ว
ผู้ชาย
อะไรนะคะคุณแม่
ผู้ชายเหรอ
ผู้ชายก็มีบ้างเล็กน้อยไม่ได้เยอะขนาดนั้นโอ้ดูแม่มองหนูคือไม่เชื่อเลยนะสายตาเนี่ยอันนี้คือไม่เชื่อเลย
อาจารย์อย่างนี้เหรอ เออเออ
และ
อะยังไงต่อยังไงต่อไม่ขัดแล้วไม่ขัดละ
แล้วก็คือแบบว่า
เอาว่ามา
เหมือนกับว่าก็มีบ้างที่คนที่เขาเข้ามาก็คือไม่ได้เปิดขนาดนั้นจนเรารู้สึกว่าบางทีเนี่ยมันก็ต่อให้จะไม่มีแมสมาปิดบังส่วนต่างๆของใบหน้าเขาแต่เราก็ยังเดาอาการของเขาไม่ถูกอยู่ดีและทีนี้เนี่ยใดๆคือมันเดายากไปอีกแม่เนี่ยแม่คิดดูว่าหน้าหนูเนี่ย หน้าเล็กขนาดเนี้ยปิดไปก็เหลือเนี่ยหน้าผากกว้างๆสักประมาณนี้คืบหนึ่งได้แล้วก็เหลือแค่ลูกตาน้อยๆ2อัน คือมันก็ยิ่งแบบ ทำให้การแสดงสีหน้าท่าทางอะไรต่างๆมันยากเข้าไปอีก คุณแม่มีวิธียังไงบ้างไหมคะที่แบบว่าเวลาที่เราพูดคุยกับใครแล้วจะทำให้เขารู้ว่าเออ
อืม
ฉันใส่แมสเนี่ยแต่ฉันก็สามารถแสดงสีหน้าท่าทางให้เขารับรู้ได้ถึงความรู้สึกจริงๆของฉัน
อ่ะโอเคเคยได้ยินคำนี้ไหมเคยได้ยินคำนี้ไหม
คำว่าอะไรคะ
ดวงตา ดวงตาเป็นหน้าต่างของหัวใจ
เคยค่ะคุณแม
เอ่อเพราะฉะนั้น
โอ้ยทับหูเลย
เบื้องต้นเนี่ยมันก็จะมีส่วนอย่างเช่นถ้าเราไม่ได้เห็นองค์ประกอบทั้งหมดถูกไหมถ้าเราไม่ได้เห็นองค์ประกอบทั้งหมดถูกไหมเราก็อาจจะเดาได้จากแววตา
อืม
คนที่เขาใช่คนที่เขาไม่จริงใจคนที่เขาโกหกคนที่เขาพูดไม่ตรงความจริงคนที่เขาพูดหลอกลวงนะเขาจะแววตามันจะออก
ตานะคะ ตาจะออกเหรอคะแบบเลิกลักใช่ไหมคะเลิกลักหนึ่งสายตาวอกแวกละหนึ่ง
ใช่ส่วนหนึ่งด้วยส่วนหนึ่งด้วยแววตาแล้วเขาจะไม่กล้าสบตา
แล้วถ้าสมมติว่าเขาเป็นคนขี้อายเหรอคะคุณแม่เพราะเท่าที่เคยได้ยินมาคนขี้อายเนี่ยเขาก็ ไม่ค่อยกล้าสบตาสักเท่าไหร่
ไปไหนมา ไปไหนมาบอกแล้วไงว่าไม่กลับดึกกลับเช้าขนาดนี้
เปล่าค่ะไม่ได้ไปค่ะ เปล่าค่ะ
บอกมา
อุ้ย เปล่าค่ะไม่ได้ไปไหนค่ะ ตายนะคะแบบนี้ แล้วหนูเนี่ยหนูเป็นคนที่ จะพูดยังไงดีล่ะคือเราอ่ะไม่ใช่ว่าเป็นคนไม่จริงใจแต่เราเป็นคนเลิกลักคุณแม่เข้าใจไหมคะคือหนูเนี่ยเป็นคนเลิกลักมากต่อให้เราจะไม่ได้ทำอะไรผิด ก็จะมีความเลิกลัก เราควรแก้อะไรยังไงดีคะ
อืม อย่างที่สอง ให้โอกาสเขาอธิบายเนื้อความคือตาเราไม่สามารถที่จะพอตาเราอ่านความหมายไม่ออกใช่ไหมสมมุติว่ามันอาจจะมีอะไรบดบังแล้ว ยังตีความหมายไม่ได้ก็เริ่ม ฟัง ตาใช้ไม่ได้เริ่มใช้หู
ใช้หูนะคะ
ใช่ ใช้หูในการรับฟังประโยคอื่นๆประโยคอื่นๆที่เขาจะพยายามอธิบายแล้วเราก็ต้องใช้ความคิดมาเรียบเรียงว่าเฮ้ยเขาพูดจริงหรือเปล่าเขาเป็นจริงหรือเปล่า
ใช้หู รับฟัง อืมก็องค์ประกอบสามอย่างด้วยกันคือตาสายตาแล้วก็หูของเราแล้วก็ส่งไปที่สมองในการประมวลสิ่งต่างๆเพื่อที่แสดงออกมา
ถูกต้องแต่ถ้าใครมีกลิ่นหนูก็ดมเอาก็แล้วกันนะลูกถ้าใครมีกลิ่นหนูก็ใช้จมูกดมเอา
<laughs> ใช้ดมเอาเหรอคุณแม่แล้วติดโควิดไหมคะเราไปดมใกล้ๆได้ไหมคะคุณแม่
ฮะ เออก็พิสูจน์ได้อย่างหนึ่งว่าถ้าเรายังได้กินอยู่แสดงว่าเรายังปกติดีอยู่
หรือต้องดมไกลๆคะ อ๋อแสดงว่าเราไม่เป็นโควิด <laughs> เรายังรับรสรับกลิ่นได้ดีอยู่นะคะอ่ะแล้วทีนี้
จ้ะ
ในส่วนของแบบว่า ตัวหนูเองอ่ะหนูอ่ะด้วยความที่ว่าเราก็ทำงานเกี่ยวกับการแสดงอะไรอย่างเงี้ยเราจะฝึกการใช้สีหน้าท่าทางต่างๆบ่อยมาก แล้วคือปกตินะปกติหนูเนี่ยจะเป็นคนที่แบบเผลอทำหน้าทำตาแบบมันไม่ได้ตั้งใจอ่ะแต่คือมันเป็น inner ข้างในแล้วเราแสดงหน้าตาออกมา เราจะมีวิธีการเก็บอาการยังไงของเราบ้างให้มันไม่ทะลุแมสออกมาคะคุณแม่ อันนี้เป็นความยากลำบากในชีวิตของหนูมาก
เอออันเนี้ยมันจะยากนิดนึงเพราะว่าอะไรที่มันเกินมันล้นออกมาเนี่ยบางทีคนอาจจะเข้าใจผิดแต่เราก็ต้องอธิบายอยู่ดีแหละในเมื่อมันแสดงออกไปแล้วเนี่ยในเมื่อเราแสดงออกไปแล้วอย่างเดียวที่เราทำได้ก็คือใช้ปากอธิบายใช้ปากแสดงหรือว่าอีกอย่างหนึ่งคือใช้ระยะเวลาในการพิสูจน์ว่าเราเป็นคนยังไง
โอ้โห
ง่าย
ฟังดูง่ายนะคะคุณผู้ชมค่ะ
ๆฟังดูน่าแต่ยาก
ฟังดูง่ายมากนะคะแต่ยากมากค่ะ <laughs> เพราะเราเป็นคนเพราะว่าจะมีคนที่เขาแบบ
ใช่แต่พูดถึงนะ เรา
หน้าตาออกอ่ะ
เรา เออ คือแต่ถ้าจะให้เราไปแคร์ทุกคนบนโลกใบนี้มันก็ยากเนาะเราก็เอาเฉพาะคนที่แบบอยู่ แวดล้อมของเราก็แล้วกันคนในครอบครัวคนที่เรารักอะไรอย่างเงี้ยแค่นั้นก็พอละ ถ้าเราจะแคร์นะจะอธิบายแต่ว่าเราลองดูแล้วกันว่าถ้าเราอธิบายแล้วมันได้อะไรกลับคืนมาก็ควรจะอธิบายหรือ เราไตร่ตรองดูแล้วว่าถ้าเราไม่อธิบายมันจะเกิดผลเสียอะไรบ้างเพราะฉะนั้นเราก็ควรจะอธิบายดีกว่า
อืม อืมอ่ะอ่ะ
ถ้าเราอธิบายผู้ชายอธิบายผู้ชายไปแล้วแบบแล้วเราต้องเสียผู้ชายไปเราก็ยอมพูดสัก7 วัน 7 คืนดีกว่า
เออ แซบไม่ไหวแซบลืมนะคะประโยคของแม่จิวใครจะเอาไปลงเป็นแคปชั่นลง story ก็แคปช่วงนี้บางช่วงบางตอนไปได้นะคะคุณผู้ชม อ่ะ ใดๆคือนอกเหนือจากอะไรอยู่ใต้แมสเราพูดกันถึงเรื่องของ การทายการเดานิสัยต่างๆนานาทุกสิ่งแหละทีนี้ค่ะ เวลาที่เราใส่แมสค่ะ หนูอ่ะมีความรู้สึกว่า เราสามารถแต่งหน้าแค่ครึ่งเดียวได้ไหมแม่ เพราะมันเปลืองมากคือใดๆเศรษฐกิจไม่ดี
<laughs>
เปลืองเงินเครื่องสำอางแล้วคือแบบเราแต่งเต็มหน้าอย่างนี้แต่ความจริงแบบมันเห็นหนูแค่เนี้ยแม่แล้วคือโซนหน้าผากคือเปลืองมากของหนูเนี่ย หน้าผากคือเปลืองมาก ทาแป้งทีนึงหรือรองพื้นครั้งนึงก็คือหมดไปครึ่งหลอดครึ่งกระปุกอะไรอย่างเงี้ย เราสามารถแต่งหน้าแค่ครึ่งเดียวได้ไหมคะ
ก็เอาเท่าที่จำเป็นสิเอาเท่าที่จำเป็นสิลูกเอาเท่าที่จำเป็นต้องไปไหนธุระไปไหนไหมล่ะถ้าไปเจอผู้ชายไปเจอธุระไปออกไปติดต่อหรืออะไรเงี้ยอ่ะก็จำเป็นก็ต้องแต่งข้างหน้าแหละ
อื ม ก็ต้องมีบ้างแต่
ใช่
เขาก็เห็นแล้วแค่ครึ่งเดียวอยู่ดีนะแม่เราจะแบบแต่งเต็มไปเลยไหมหรือว่าเราแค่ครึ่งนึงก็พอ
ไม่สิแล้ว ไม่สิเดี๋ยวก่อนเราก็ต้องพร้อมเราก็ต้องพร้อมไปตลอดเวลาถูกไหมเผื่อว่าแบบมีเวลาที่แบบเราจะต้องปลดแมสออกมายิ้มบ้างเพราะว่าสายตาอย่างเดียวมันสื่อได้ไม่หมดหรอกเราอาจจะต้อง
อืม
ถอดแมสบ้างเวลาไปเจอปุ๊บเอาสายตาอย่างเดียวเขาอาจจะไม่รู้หรอกแต่ภาพแบบว่า
หาจังหวะกินแน่ <laughs> ชอบชอบ จังหวะกินน้องกินน้ำอะไรแบบนี้ใช่ไหมคะ
เออใช่ไหมล่ะเห็นดวงตาเขาอาจจะไม่รู้หรอกแต่พอเปิดแมสมามันก็จะรู้ก็แล้ว
หิวน้องหิวน้ำคอแห้ง เออแค่เปิดไปปากซีดปากลอกเป็นแผ่นอะไรอย่างงี้ก็คือไม่ไหว ใช่ไหมคะคุณแม่ และพี่จิวว่า นักข่าวที่เขาอ่านข่าวในทีวีอ่ะ พี่จิวว่าเขาแต่งหน้าเต็มทั้งหน้าไหม เพราะว่าเดี๋ยวนี้เขาเริ่มใส่แมสกันแล้วเวลาอ่านข่าวออกทีวี
ก็ต้องเต็ม เอางี้ก่อน อ่า เขาอ่านข่าวใช่ไหม เขาแต่งตัวเต็มไหมเอางี้ดีกว่าเขาแต่งตัวเต็มไหมเสื้อและกางเกง กระโปรง
เคยเห็นที่ว่าแต่งแค่ครึ่งเดียว
อ่าใช่
เคยเห็นที่แต่งครึ่งเดียว แต่ทีนี้ก็เราก็เลยไม่รู้ว่า
ใช่
พอมีแมสแล้วเนี่ยเขาแต่งเต็มหน้าเลยไหม
เออคิดว่าไงคิดว่าไง
หนูมีความรู้สึกว่า ถ้าสมมุติว่ามีการแต่งมาแล้ว อะไรอย่างเงี้ย ก็คงจะเต็มแหละเพราะไหนๆก็เขาก็ได้กลับบ้านไปครบหน้าครบตาอะไรแบบนั้นคงไม่ทารองพื้นแค่ครึ่งเดียวแล้วอีกครึ่งนึงปล่อยว่าง ในความคิดหนูนะ
เออใช่ ไอเรื่องของงานนะพี่คิดว่ามันน่าจะมีองค์ประกอบอย่างเช่นหนึ่งเขาเอาช่างแต่งหน้ามาแล้วถูกไหมเขาจ้างช่างแต่งหน้ามาแล้วเพราะฉะนั้นเขาก็ต้องแต่งให้ครบ
ใช่ใช่
100%สองเดี๋ยวนี้ นอกจากเขาอ่านข่าวออกสื่อทางช่องที่เขารับผิดชอบแล้วใช่ไหมเขาอาจจะมีออกโซเชียลมีเดียส่วนตัวก็ได้เพราะฉะนั้นเขาก็ต้องแต่งเต็มไว้เพราะเขาก็คงไม่แต่งครึ่งเดียวแล้วไปถ่ายลงโซเชียลส่วนตัวของเขา
<laughs> เพราะว่ากลัว
ถูกไหม
มาทายเดามาเพราะว่ามันก็เคยได้ยินมาบ้างว่า เอ๊ะนักข่าวเนี่ย เวลาเขาอ่านข่าวเขาใส่แมสเขาแต่งหน้าทั้งหน้าไหมเพราะว่าอย่างบางทีเขาใส่แต่งตัวแค่ท่อนบนเนี้ยแล้วท่อนล่างคือเขาก็ใส่เกงขาสั้นกันก็คือไม่ได้แต่งใส่สูททั้งครบอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ก็คือเป็นที่หนูแบบเคยได้ยินมาบ้าง
อืม
มีคนคุณผู้ชมทางบ้านก็มีการตั้งคำถามสงสัยมา ว่าอะไรอยู่ใต้แมสอะไรอย่างนี้
โอ้ยช่างสงสัยกินนะคะคุณ
สงสัยเก่งมากนะคะเราตอบให้แล้วก็อย่าลืมมาดูกันด้วยนะคะทุกคนท่าน <laughs> และใดๆคือ พี่จิวเนี่ย ด้วยความที่ว่าพี่จิวมีหนวดมีเคราอะไรอย่างงี้เนาะ ใส่แมสแล้วพี่จิวโกนหัวโกนเคราปกติไหมคะ
เขาไม่เรียกหนวดเคราค่ะเขาเรียกหนามชีวิตค่ะ
หนามชีวิต หนามชีวิตแล้วหนึ่งไม่ใช่หนึ่งบางทีขึ้นเยอะกว่าหนึ่งใช่ไหมคะแม่
ฮะ
บางทีขึ้นเยอะมากกว่าหนึ่งใช่ไหมคะขึ้นเต็มเลยใช่ไหมคะ
ก็ประมาณหนึ่ง
คุณแม่เป็นคนหนวดเคราเยอะขนเยอะไหมคะคุณแม่
อันนี้สาขาย่อยหนูจะดูสาขาใหญ่ด้วย
หนูคิดว่าน่าจะภาพตัดไปก่อนตอนนี้นะคะ เราเอาแค่สาขาย่อยก็พอค่ะคุณแม่ค่ะ คุณแม่โกนหนวดโกนเคราบ้างไหมคะ
แบบว่ามีแบบ เอาเพราะแบบมีความสวยงามบ้างมีเซ็กแอ p พีลบ้างจะแบบว่าดึงดู
อ๋อ เอาไว้ดึงดูด <laughs> ตายแล้ว
ดผู้เข้ามาในชีวิต
เพราะว่าหนูว่าเห็นดาราเวลาเขาไลฟ์สดกันอะไรอย่างเงี้ยเขาไม่โกนหนวดโกนเครากันก็เลยรู้สึกว่าอ๋อเห็นแล้วก็คือ แอบละลายนิดนึงเพราะว่าก็ไม่เคยเห็นเขาในลุคนี้กัน พอเป็นหนุ่มมาดแมน
อ๋อ
จอนเข้ม
อ๋อ
เคราเข้มขึ้นมาก็เลยอยากถามพี่จิวว่าพี่จิวส่วนตัวก็คือโกนไหมตัดไหมเล็มบ้างไหมเพราะว่าบางทีใส่แมสก็ดูไม่เห็น
มีมี สร้าง ก็ต้องมีสีสาวแบบให้มันดูเรียบร้อยดูแบบว่าให้มันแบบ สะอาดสะอ้านน่ารักละมุนน่าเข้าหาน่าจู่โจม
อุ้ยน่าจู่โจม แต่แล้วคุณแม่ อันนี้คือเราขายของหรือเปล่าคะคุณแม่พูดกับหนูมาเลยรู้สึกว่าเราจะได้ไปหลายแมตช์แล้วเหมือนกัน
เออ ช่วงนี้ไม่ค่อยถนัดขายครับเพราะว่าถ้าอยู่มากก็ถนัดซื้อมากกว่า
เราเป็นสายซื้อเรียกได้ว่าเงินถึง เดี๋ยวเราจะขึ้นเลขบัญคุณผู้ชมท่านใดที่ขัดสนนะคะก็คอมเมนต์ด้านล่างทิ้งเลขบัญชีไว้
<laughs> พอก่อน พอก่อนพอก่อนพอก่อน
พอก่อนใช่ไหมคะช่วงนี้ยังไม่ค่อยไหวใช่ไหมคะรอให้พ้นช่วงโควิดไปก่อน
ช่วงนี้ยังค่ะช่วงนี้ ช่วงนี้โควิดแต่ว่า social distancing ก่อน
เรายังไม่เราต้องห่างกันสักพักก่อนใช่ไหมคะคุณแม่
โอเค นะน้องนะ
หรือเราจะระยะไกลแบบวิดีโอคอลอะไรแบบนี้สักนาที2 นาทีอะไรแบบนี้ไหมคะ <laughs> เรายังไม่ถึงขั้นนั้นเนาะเดี๋ยวโควิดหมดค่อยเจอกันตัวเป็นดีกว่า
ดีกว่าดีกว่าดีกว่า
ใดๆคืออ่ะตอบคำถามคุณผู้ชมได้ค่อนข้างเยอะนะคะว่าอะไรอยู่ใต้แมสในเรื่องของการใส่หน้ากากต่างๆก่อนหน้านี้ที่ไม่ได้มีการใส่แมสเนี่ยก็มีการใส่หน้ากากเข้าหากันพี่จิวก็ได้ตอบคำถามไปหลายๆข้อแล้วว่าการใช้ชีวิตในชีวิตประจำวันต่อให้เราจะใส่แมสอยู่ภายนอกแต่เราไม่ควรใส่ หน้ากากเข้าหากันในชีวิตจริง นะคะคุณพี่จิวก็ได้ตอบไปแล้วว่าเราควรที่จะปฏิสัมพันธ์อะไรกับใครยังไงแมสมาเป็นอุปสรรคในการสื่อสารให้กับเราเรามีวิธีการใช้ดวงตาใช้หูของเราในการรับฟังในการ ฟังคู่สนทนาของเราเพื่อจะสื่อสารกันออกมาให้ได้ชัดเจนมากขึ้นเพราะว่าแมสเนี่ยก็มีส่วนสำคัญเหมือนกันในการเจรจาสื่อสารต่างๆใดๆนะคะทำให้ใช้ชีวิตลำบากขึ้นนิดนึงแต่ก็เพื่อสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงแล้วก็ป้องกันโควิด -19 ช่วงนี้ก็ใส่เถอะนะจ๊ะ ใส่ไว้ดีที่สุด คุณแม่เคยใส่แมสกลับด้านไหมเอางี้ก่อน หนูเนี่ยประจำ
<laughs> ไม่เคยสิก่อนใส่เราก็ต้องดูตรวจสอบให้เรียบร้อยว่าลักษณะของแมสมันเป็นยังไงอันไหนหน้าไหนหลังถูกไหมเอออันเนี้ยอย่างเช่นแมสอันเนี้ยนะแมสอันนี้นะเราก็ต้องดูว่าโลโก้มันอยู่ตรงไหนตัวหนังสือมันอยู่ตรงไหนแล้วก็อันนี้แมสกระดาษนะฮะคุณผู้ชมแมสกระดาษนะมันก็จะมีลวดตรงนี้มีโลหะตรงนี้
ค่ะ อืม ค่ะ ลวด
มีลวดตรงนี้ใช่คล้องเข้าไป มีโลหะตรงนี้เพื่อที่จะ จับให้มันเข้ารูปดัดไปตามสัน
ให้มันเข้ารูปนะคะเนี่ยฉันก็งงอีกแล้วค่ะด้านไหนด้านหน้าด้านหลังคะ อย่างนี้
มันจะมีโลโก้อยู่หลายๆยี่ห้อหรือบางทีมันหรือบางทีบางยี่ห้อเนี่ยเขาก็จะเขียนมาไว้ว่าให้เอาด้านนี้ออกด้านนี้เข้า มีอันนี้คือแมสกระดาษนะฮะแต่ว่าจริงๆมันมีแมสอีกเยอะแยะมากมายเลยอาจจะเป็นแมสผ้าก็ดีแมสกรองฝุ่นแมสกรองสารเคมีแมสสำหรับการแพทย์แมสสำหรับนักวิศวะอะไรเยอะแยะมากมายเลยแมสมันเยอะ
ใช่ใช่เยอะมากเดี๋ยวนี้นะคะหนูนี่ชอบปล่อยโป๊ะตลอดทำไมรู้ไหมคุณแม่เวลาเราทาลิปเนี่ย ปัญหาอีกหนึ่งปัญหาคือแต่งหน้าเต็มไงแต่งท่อนล่าง ทาลิปใช่ไหม เป็นคนปากห้อยค่ะคุณแม่ ปากจะชอบไปแตะกับแมสอยู่เรื่อย แล้วแมสก็
อ๋อ
จะทำการกินลิปของเรา แล้วใดๆคือเวลารีบเนาะแบบขับรถแบบขับคนเดียวขับรถเสร็จปุ๊บจอดรีบไงใส่ไป ลิปอยู่ด้านนอกจ้ะ โป๊ะหนึ่งโป๊ะตลอด
อ่ะทำไมรีบอย่างนั้นล่ะจ๊ะ
ความโป๊ะ เป็นความเร่งรีบมากอันนี้ไม่ดีนะคะคุณผู้ชมก่อนที่เราจะออกหรือว่าก่อนที่เราจะใส่แมสอะไรต้องตรวจเช็คให้ดีเพราะว่าอย่างบางครั้งอย่างเงี้ยเราไปตรงนู้นตรงนี้มาแต่พอเวลาที่จังหวะเราขึ้นรถเราอยู่คนเดียวแล้วเราก็ถอดออกเพราะว่าเราต้องการให้หายใจได้คล่องขึ้นหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วเราเอาด้านนอกมาใส่ด้านในด้านในมาใส่ด้านนอกเนี่ยมันอาจทำให้เราติดเชื้อโรคนำเชื้อโรคกลับเข้าไปสู่ร่างกายของเราได้เช่นกัน
อ๋อ อ๋อ อ๋อใช่ใช่ถูกต้องถูกต้อง ศึกษาวิธีการใช้แมสนะคุณผู้ชมเพราะว่าเราควรจะใส่ด้านเดียวใส่นี่คือบกพร่องพวกนี้แล้วเราเนี่ยอย่าพยายามเราจะถอดออก
ใช่ บางคนก็อย่าใส่แบบนี้แบบนี้ก็ไม่ถูกเหมือนกันนะคะ
ใช้ใช้มือออก ไม่ใช่ค่ะไม่ใช่ค่ะไม่ใช่ค่ะ
ใส่แบบนี้ไม่ได้นะคะ
ไม่ใช่ค่ะ
เราใส่แบบนั้นไม่ได้นะคะคุณผู้ชม
<laughs>
เลยเข้าใจว่าช่วงนี้ แบบเศรษฐกิจไม่ดี ถ้าเราเดินไปพบปะเจ้านงเจ้าหนี้อะไรเราจะมาใส่ปิดหน้าปิดตาแบบครบหน้าอย่างนี้ก็ไม่ได้เหมือนกันใช่ไหมคะพี่จิว
ไม่ได้ค่ะไม่ได้ค่ะ
ไม่ได้นะคะ
<laughs>
อันตรายนะคะเชื้อโรคเข้าได้โอเควันนี้ก็พูดคุยกันหอมปากหอมคอค่ะพี่จิว
ค่ะสนุกสนานมากเลย
สนุกสนานเฮฮา ต้องขอบพระคุณพี่จิวนะคะที่มาช่วยร่วมพูดคุยตอบคำถามในวันนี้แล้วก็หวังว่าคุณผู้ชมทุกท่านนะคะก็จะได้อรรถรสต่างๆนานาในการพูดคุยของเราการตอบคำถามแล้วก็ประโยชน์มากมายฟังเพลินๆคิดเพลินๆกันในวันนี้นะคะแต่วันนี้นะคะเราสองคนก็ต้องฝากทุกคนทุกท่านนะคะในการติดตามช่องทาง Facebook แล้วก็ YouTube นะคะของ The State Time นะคะ รายการ คิดเพลิน Learn and Play Talk นะคะ พบกันใหม่
มีใน TikTok ด้วยมีใน
ได้
TikTok ด้วย TikTok TikTok
ใช่มีใน TikTok ด้วย ก็จะมีข่าวสารเข้ามาร่วมพูดคุยกัน คุณผู้ชมก็สามารถติดตามได้ และที่สำคัญเลยนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราเพื่อจะไม่ได้พลาดข่าวสารและรายการ คิดเพลิน Learn and Play Talk สำหรับวันนี้นะคะ เราสองคนต้องลาไปก่อน และพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีหนูเบจ้าสวัสดีคุณผู้ชมด้วยค่ะ
สวัสดีค่ะพี่จิวสวัสดีค่ะ
ซ้ายขวาว่าไง ทั้งหมดพร้อมกันมา
Play
Play.
Play
ยาวไปยาว ไป
Play and learn. Learn.
And learn.
Learn.
And learn. Talk.
Talk.
Talk. คิดเพลิน
Learn.
and Play.
Talk. Talk.
Talk.